สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ ไอ ดี หลักนะครับ เดี๋ยวจะไปตะลุยหอคอยใหม่กันต่อนะครับอ่ารอบนี้ก็จบเลยนะครับ หกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ นะครับอ่าตอน หกสิบเอ็ด ใช่ไหมหกสิบเอ็ดถึงหกสิบหก เออมีน้องๆถามว่าพี่มาเล่นได้แค่วันละสามดาบเนี่ยทำไมพี่เล่นได้รวดเดียวหกดาบนะครับก็ตัดต่อนะง่ายๆเลยนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวมาเล่นกันสี่ด่านสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะตึงที่จุดไหนอ่ะผมเนี่ยเริ่มเล่นด้วย ไอ ดี หลักเพื่อที่จะทดสอบดูว่าเฮ้ยตัวแบบเนี้ยเกียร์แบบเนี้ยมันตึงแค่ไหนอ่ารอบนี้ถือว่าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่คือเหมือนแบบเอาเป็นพื้นฐานก่อนว่าเฮ้ยตัวแบบเนี้ยผ่านได้ไหมถ้ายังผ่านไม่ได้หรือว่าตึงจัดๆเนี่ยโอ้โหใครที่แบบตัวยังไม่พร้อมเกมไม่พร้อมเนี่ยมันก็ต้องรอกันสักนิดนึงนะแต่นี่คือเบื้องต้นเนี่ย ถือว่าไม่ได้ยากมากนัก โซนเก่าๆเนี่ยหนึ่งถึงห้าสิบก็แรกๆก็จะง่ายแต่พอยิ่งสูงจะยิ่งยากนะอันนี้จะไม่เหมือนกับในส่วนของ stage ยากนะ stage ยากเนี่ยอัปเดตมาด่านต้นจะง่ายนะครับด่านปลายจะยากอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันมาคือเดี๋ยวรอดูมันต้องมีด่านตึงแน่ๆครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับหกสิบเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองคือบางอันอันนี้มีน้องๆถามเข้ามาว่าตอนหกสิบสามเนี่ยมันห้ามใช้ item พี่ลืมปลด item นะครับคือมันไม่ใช่ภารกิจสำคัญที่ได้รับเป็นกบหรือตั๋วกาชาผมก็จะข้ามไปเลยนะอ่าไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียสมากมายคือเราจะซีเรียสแค่ภารกิจกบนะครับกับภารกิจตั๋วกาชาเท่านั้นนะอ่านี่คือมันเป็นภารกิจกบนะครับก็จะตัดทีมตามนี้ โอเคชนะโดยไม่ใช้ Ranger ประเภทไหวพริบอ่ะยังได้อยู่ตัวผมมันครบนะก็จะเป็นพลังกับว่องไวนะครับ อ่ะจุดเน้นเขาบอกธาตุแสงได้เปรียบใช่ไหมอ่ะผมมีธาตุแสงอยู่อ่ะแบบนี้ก็ ง่ายครับอ่ะแบบนี้ไม่ไม่ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อมันยากนะเราไม่รู้นะค่อยๆเล่นดีกว่านะ อ่ะอย่างที่บอกครับว่า damage ธาตุนะครับมาครบจะดี นะครับเพราะว่ามันจะต้องมีศัตรูบางตัวที่แบบว่าอ่าโหดพิเศษ อ่าแบบว่า อาจจะเป็นตัวชนะธาตุประมาณนี้ อ่าเราก็ต้องมีธาตุให้ครบสักนิดนึงนะครับคือบางตัวเนี่ย skill มันค่อนข้างจะเกรียนนะครับก็เอา damage ไปจัดการสักนิดนึงนะอ่ะส่วนตัวโทวะมีคนบอกว่า ไม่ใช้จะดีกว่าผมใช้นะครับผมใช้นะครับคือรู้นะครับว่าข้ามปุ๊บเนี่ยหลังโล่งนะเราก็ให้ตัวข้างล่างเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยมายืน support เราแค่นั้นเอง เออไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ อ่าเพราะว่าโทวะเนี่ยถ้าสมมติเป็นพวก อ่าด่านกงอย่างนี้อ่าด่านกงด่านป้อมกลางครับ คือแบบนี้มันจะช่วยข้ามไปตีได้ดีนะครับอ่าแล้วดูนะยืนคุยกันเลยครับนี่โทวะโกงพิเศษครับข้ามเดือนมาแล้วยังโกงอยู่เออใครได้ก็ยินดีด้วยนะ นี่ ง่ายยังง่ายอยู่นะอ่ะถือว่าไม่ตึงเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับ อ่าอย่างหนึ่งถึงห้าสิบพวกด่านปลายมีตึงหลายจุดอยู่เหมือนกันไอ้หลักผมเล่นนี่คือยังตึงอยู่นะอ่าตอน เท่าไหร่หกหกไม่ใช่ดิห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบก็ไปตึงตรงปลายอันนี้คิดว่าน่าจะตึงตรงปลายอยู่เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ น่าจะต้องมีนะครับยกเว้นว่ามีตัว Ranger ที่แบบช่วยได้พอดีนะครับอันนี้เขาบอกว่าจัดโดย ใช้แต่ Ranger พลังใช่ไหมอันนี้ผมต้องการกบ ultra นะและเป็นด่านโกงครับ อ่าเอาพลังอย่างเดียวใช่ไหม อ่าแบบนี้ผมก็จะใช้ไอโบครับ อ่าไอโบก็จะมานะ อ่าผมใช้จระเข้แล้วกันนะ อ่าไอโบมีเกียร์อยู่ไหมโอ้โหไอโบไม่มีเกียร์ อ่าไอโบครับ ก็ใช้เป็นนาฬิกานะครับเพราะว่าจะได้ เคลื่อนที่ไวนะครับอ่าถ้าเกิดเล่นเป็น พี วี พี มันก็จะได้หลบหลีกด้วยนะ อันนี้ผมใช้นี้ดีกว่าอาจจะได้ปล่อยตัวไวๆ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เล่น พี วี พี นะ อันนี้คือใช้มาแบบปล่อยตัวไวนะครับแบบเนี้ยสมมุติตัวพร้อมเกียร์พร้อม สบายเลยครับ อ่าเดี๋ยวดูนิดนึงเขาบอกว่ามืดได้เปรียบ อ่ามืดได้เปรียบใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไร นะครับมืดได้เปรียบแสดงว่า ศัตรูเป็นแสงงี้เหรออ่ะงงอยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูครับ โอเคอ่ะผมก็จะเน้นเอาไอโบนะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันจะยังอนาคตคิดว่าน่าจะมีคือผมคิดว่ามันน่าจะออกแบบไม่ทันนะคือเหมือนเหมือนอย่างที่ผมบอกครับว่าในส่วนของคลิปด่านยากอ่ะใครที่ได้ดูคลิปด่านยากครับก็ จะได้ข้อมูลไปนะครับว่าการอัปเดตเนี่ยมันแบบนานมากครับกว่าจะอัปเดตสักทีหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ย โอ้โหตึงนะอันนี้ผมว่ามันตึงละ เพราะว่าโดนแร่หนืดด้วยนะครับแร่หนืดนะ อ่ะโดนแร่หนืดไปแล้วอ่ะดูตรงกลางดูตรงกลาง เออตรงกลางเดี๋ยวเอาไอโบ้ไปบินไปตีหน่อย โอ้โหตัวไม่ครบไม่ผ่านเอาจริงนะเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ไอโบ้นี่จบเลยนะ อันนี้คือบอกเลยนะครับว่าอันนี้คือตึงมากเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับว่าตึงมากเพราะว่าโดนแร่หนืดปล่อยตัวไม่ได้อาฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับปรับเกียร์เลยนะอาจจะแบบปรับเฉพาะกิจจริงๆก็ได้นะครับก็อาจจะใช้เป็นรองเท้านะครับอ่ารองเท้ากับอ่าเข็มขัดอมตะอ่าเข็มขัดอมตะมันจะลดแร่เยอะนะครับหรือว่า อ่ะก็มีอยู่ประมาณนี้เกียร์ลดแร่ฟรีนะก็จะมีรองละอ๋อรองเท้านะครับกับเข็มขัดอมตะอ่ะใครมีอ่ากระดิ่งคริสต์มาสก็รองเท้ากับกระดิ่งคริสต์มาสก็ได้ครับอ่าช่องแรกก็อาจจะต้องเป็นเกียร์ดีนิดนึงอาจจะมีพลังชีวิตกับพลังโจมตีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปราะมากไปนะครับ โอเคหกสิบเก้าครับใช้แต่ว่องไวนะครับเป็นด่านป้อมกลางคือตัวผมก็พร้อมมันพร้อมพอดีอ่ะ อ่าแต่ก็ไม่แน่นะพร้อมตรงที่บอกคือมันมีตัวบินด้วยไงผมมีตัวบินนะ อ่าธาตุครบนิดนึงนะครับ อ่าไม้ อ่ะผมเอาซากุระออกแล้วกันนะอ่าไม้ผมเอาเอลซ่ามา reset โอเคแล้วก็ ตัวบินนะครับกบบินมา เกียร์มีไหมโอเคเกียร์เรียบร้อยครับ อ่าแบบนี้ก็น่าจะหวานเจี๊ยบเลยนะ อันนี้แต่ก็ไม่แน่นะมีหลายคนบอกว่าด่านตรงนี้ตึงนะครับอ่าเดี๋ยวดูนิดนึงเขาบอกว่าแสงเสียเปรียบ คือแสงกับมืดมันชนะทางกันเองอะเราก็งงอะคือถ้าเกิดใช้แสงก็จะเป็นเสมอนะเออใช้มืดก็ อ่าชนะไหมงงอยู่กันนะ อ่าโอเคครับเราก็จะเน้นไปที่ป้อมกลางสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดทีมของเราเนี่ยได้รถแรกคือจุดหนึ่งตรงเนี้ยผมว่าที่มันจะยากเพราะว่าคือพอ Ranger นะครับเป็นว่องไวปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีความเปราะบางอ่ะให้เราเห็นน่ะ อ่าฉะนั้นเนี่ย ปล่อยตัวธาตุไปขวางมันบ้างมันจะต้องมีตัว ธาตุที่แบบโหดๆโอ้โหตรงกลางไม่ไหวเอานี้ตึงจริงละ โอเคละเข้าใจละนะครับ โอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่า ตึงชัดเลยครับอ่ะแต่ว่าดูนะกบบินกบบินตีป้อมอยู่โอ้โหอันนี้ต้องแบบว่า เฮ้ยแข็งแกร่งเกินไปจริงๆว่ะอันนี้จริงเลยนะ เรื่องจริงเลยครับ อ่ะไปต่อเอาแบบนี้ผมก็จะเรียกเพื่อน อ่ะเรียกเพื่อนมาช่วยดีกว่า ไม่ไหวครับไม่ไหวครับอันนี้คือตึงจริงนะ อ่ะเดี๋ยวผมส่งนิดนึงนะครับ อ่าต้องพยายาม เติมธาตุซะหน่อยอ่าผมเรียกเพื่อนตรงนี้เลย <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนมือลั่นไปละอ่ะไม่เป็นไรนี่โอเคเออเออเออได้อยู่อ่ะตรงอื่นต้องไอ้นี่ละ อ่ะฉะนั้นตรงนี้เรียกเพื่อนอ่ะเรียกเพื่อนช่วยได้โอ้โหคือเพื่อนโหดพอดี อ่ะขอบคุณเลยโอ้โหอันนี้ครับสลงสล็อตนะครับสล็อตมี damage นะตามที่บอกนะครับโอ้ เพื่อนเลยเพื่อนล้วนๆเลยครับคือถ้าเกิดไม่ได้เพื่อนนะครับทีม ที เอส อาร์ นะโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ผ่านแน่นอนเลยนะครับอันนี้ก็นี่เห็นแล้วนะว่าถ้าเรียกเพื่อนโหดนะครับแล้วก็ สามารถที่จะดันนะครับศัตรูเนี่ยไปหน้าป้อมถ้าเกิดดันไม่ได้นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพอดันได้ปุ๊บก็ง่ายได้เลยทีเดียว มาลุยกันต่อที่ชั้นเจ็ดสิบสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งชั้นนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำภารกิจพิเศษอ่าเอาแค่ผ่านก็พอนะครับเพราะว่ากบม่วงเนี่ยมันเอาแค่ผ่านนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะจัด Ranger ตามปกติคือมันจะเหมือนด่านหกสิบเลยครับที่บอสน่าจะแข็งมากๆใช้ buff สะท้อน damage จบง่ายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยว โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะอ่ะผมจะใช้เป็นทีมนี้นะครับ มี buff สะท้อน damage หนึ่งตัว คือจะเล่นแบบ buff สะท้อน damage แบบ full team เลยก็ได้นะ ก็คือสะท้อนสัก หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ แล้วก็ตัวรับ buff สามตัวอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นแบบตามนี้แล้วกันอ่าเอา Ranger ตัวดีๆสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีตัว buff สะท้อนหนึ่งตัวนะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเค ปล่อยตัวตามปกติดูก่อน อ่าคือเวลาค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ คือพอเวลาเยอะแบบนี้เนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะมีเวลาอยู่ อ่าแต่ว่าลูกน้องคิดว่าลูกน้องน่าจะ น่าจะตึงใช้ได้นะครับ อ่าข้างบนทำอะไรไม่ได้เลยครับอ่ายิงไปหนึ่งดอก ลดไปหนึ่งเปอร์นะครับ อ่าโอเค แวบมานะครับ เลนกลางแล้วนะครับ นี่มีแสงแวบๆมันจะ เปลี่ยนเลนนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะอ่าอย่าพยายามปล่อยตัวให้หมดทีเดียวนะครับ ค่อยๆเติมไปทีละตัวนะ เพราะว่านะครับมันจะดันมาแบบนี้ นี่ถือว่าตึง ถือว่าตึงอยู่เหมือนกันนะ อ่าอันนี้แล้วแต่จังหวะนะครับ คือถ้าสมมติว่าเราเล่นแบบ buff สะท้อน full team เลยเนี่ย สมมุติว่าบอสตี damage skill ใส่มาทีเดียวอาจจะหมดหลอดเลย ก็คือจบเลยนะครับในทีเดียวนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเล่นด้วยทีมนี้ไปก่อน อ่าโอเค ไปก่อนครับ ไปเรื่อยๆก่อนอ่าเพื่อที่จะ test ครับว่า เฮ้ยห้านาทีเนี่ย เราจะยันบอสอยู่หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวดูนะ อ่าเล่นอื่นลูกน้องโหด อ่ะลูกน้องค่อนข้างจะยังโหดอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยรีบจบเกมไวก็น่าจะดีอยู่เหมือนกัน น่าจะดีอยู่ไม่น้อยอ่ะแวบไปเลนกลางอีกแล้วครับ โอเคอ่ะ buff ขึ้นมานะครับ บอสต้องยิง damage skill ใส่มานะ อ่ะข้างล่าง โอ้โห จังหวะต้องสัมพันธ์กันนะครับ ตัว buff สะท้อนต้อง buff แล้วก็บอสยิง damage skill ใส่ลงมาพอดี เนี่ยบอสตัวนี้เป็นด่าน อ่า น่าจะ สามร้อยเก้าสิบแปด มาอันที่ผมเนี่ยจะทดสอบอยู่ตลอดนะครับ เอาไปเลนบนละ โอเค บอสตีธรรมดามันก็โหดแล้วอะผมว่านะ อ่าเจอลูกน้องเขาไปอีก เถื่อนเข้าไปใหญ่ อันนี้คือผมพยายามยื้อสุดฤทธิ์เลยนะครับ ที่จะไม่ให้โดนลูกน้องคือผมว่าตรงนี้มันยากตรงที่ว่าลูกน้องก็ยากด้วย อ่าบอสก็ ตึงด้วยนะครับ สะท้อนไหมนี่สะท้อนแล้วเห็นไหมอันนี้สะท้อนแล้วนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับทีมละอ่ะแบบนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยจัดทีมแบบนี้อาจอาจจะยังเหนื่อยเกินไปนะ อ่าเดี๋ยวผมจะจัดทีมแบบนี้ดีกว่านะครับ เอาแบบสะท้อนสักสองตัวนะครับ หรือตัวเดียวก็ได้นะจริงๆนะผมใช้รูเดียสนะครับ สะท้อนตัวเดียวก็ได้ แต่ว่ากลัวว่าเดี๋ยว ตัวอื่นๆนะครับ มันจะยืนไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมขอ เอาตัวสะท้อนครับ อ่าสะท้อนสองตัวนะครับอ่ะขอเป็น อ่ะตัวนี้คิดว่าน่าจะหากันได้นะ เพราะว่าในตู้แปดปีก็มีอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้อ่าบราวน์ตัวตลกครับอ่าจากนั้นผมอาจจะใช้ จะยืนกันไหวไหมเนี่ยจะยืนกันไหวไหมอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่ะคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ เจ็ดดาวเอาตัวเจ๋งๆมาหน่อยไหมอ่ะริซ่ามาครับ โอเคไม่ใช่ริซ่าแบ็คพิงนะ เอามาลองดูกันครับ อ่าเน้นแบบว่าให้บอสตี damage แล้วสะท้อนแบบดอกเดียวหายไปเลยครับไม่ต้องคิดเยอะ อ่ามาครับ โอเคข้างบนครับคือตัวของรูเดียสครับก็จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามัน buff หน้าป้อมนะอันนี้ buff หน้าป้อมมาแล้วโอเคครับ buff ขึ้นนะ ต้องยิง damage skill นะครับยิง damage skill นะตีธรรมดาไม่เห็นผลนะครับ เฟียสตูมนี่ไงหลักการง่ายๆโอ้โหเป็นไง อ่าก็ตามที่ บอกนะครับว่าพวกบอสที่แบบโหดมากๆเนี่ยเราก็ใช้ buff สะท้อน damage ไปเลยนะครับคือถ้า Ranger ดีหน่อยก็อาจจะได้อยู่เหมือนกันนะก็คือเล่นประคองไปเรื่อยแต่ว่าถ้ามี buff สะท้อน damage สักหนึ่งตัวก็ก็จะค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นลักษณะของอ่าตัวรับ buff เนี่ยอ่าถ้าเกิดเราใช้ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยแล้วมันปล่อยมาได้หลายๆตัวนะครับแล้วก็รับ buff สะท้อนเยอะเนี่ยเวลาบอสตีมาเนี่ยมันจะดอกเดียวแตกเลยตามที่เห็นนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหายเกลี้ยงเลยนะครับเพราะว่าสะท้อนแรงมากอ่าเนื่องจากว่ามัน buff หลายตัวนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวปกติทั่วไปแล้วแบบมันอาจจะปล่อยตัวได้ไม่เยอะนะ อ่าซึ่งจริงๆเนี่ยหลักการเนี่ยไม่จำเป็นต้องตีตายก็สะท้อนนะครับแต่ว่าตัวที่โดนตีแล้วตายเนี่ยเหมือนมันจะสะท้อนหลักหนักนะสะท้อนหนักกว่านะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ย เล่นแบบนี้ดีกว่านะอ่ะใครมาถึงด่านเจ็ดสิบนะครับ เอาโอเคไปย้อนนิดนึงนะครับก็จุดที่เริ่มตึงเนี่ยจะเป็นหกสิบแปดผมว่าหกสิบแปดนี่เริ่มตึงคือตึงแค่สองด่านเท่านั้นนะหลักๆนะครับคือหกสิบแปดเนี่ยเราอาจจะต้องการกบดำใช่ไหมซึ่งเขาบอกว่าต้องใช้ Ranger สายพลังซึ่งมันควรจะต้องมีไอโบบินนะเพราะว่าเป็นด่านกงนะพอเป็นด่านกงปุ๊บเนี่ยอ่าบางทีเนี่ยพวกกรงที่อยู่ไกลๆอาจจะไม่ถึงเมื่อกี้ผมไปย้อนดูนะ ไอ้กรงสุดท้ายเนี่ยลองดูนิดนึงกรงสุดท้ายมันโดนอะไรก็ไม่รู้ผมว่าไม่น่าจะใช่โดนไอโบบินผมดูไม่ออกว่ามันโดนอะไรแล้วป้อมแตกอันนี้ไม่แน่ใจนะอ่ะลองไปดูกันแล้วกันนะก็ถือว่ามีความตึงในระดับหนึ่งนะหกสิบแปดครับ อ่าด้วยความที่ว่ามันเป็น Ranger สายพลังด้วยนะสายพลังก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนะครับในการช่วยตีกรงฉะนั้นเนี่ยหกสิบแปดเล่นบ่อยๆเล่นหลายๆรอบจนกว่าตำแหน่งกรงมันเนี่ยจะแบบกองมาอยู่ข้างหน้าเยอะอ่าแล้วก็เรียกเพื่อนคือเรียกเพื่อนจะเรียกเรียกเพื่อนเป็นสายอะไรก็ได้นะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวว่าจะต้องเรียกเพื่อนเป็นสายพลังนะครับอันนี้เรียกเพื่อนเป็นสายอะไรก็ได้นะครับอ่าโซนหกสิ เก้า จริงๆตึงนะถ้าเล่นแบบว่าเพื่อนไม่โหดค่อยๆดันกันไปเนี่ยมันก็มีความตึงแต่ผมสังเกตว่ารอบที่มันเล่นผ่านเนี่ยเรียกเพื่อนมาหน้าป้อมปุ๊บเนี่ยเลนกลางไม่มีตัวอะไรปล่อยออกมาเลยนะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับอาจจะเป็น step เหมือนอ่าช่วง stage หลักเมื่อก่อนน่ะที่มันจะมี step แบบว่าสมมติเราปล่อยตรงนี้ศัตรูถึงจะออกมานะครับศัตรูจะเดินออกมานะครับเมื่อเราเดินมาถึงแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สองแผ่นที่สามใครเล่นยุคนั้นเนี่ยจะจำกันได้ดีอันนี้ก็ไม่แน่นะอาจจะเป็นอีก trick หนึ่งนะเรียกเพื่อนโดยที่เราไม่ต้องปล่อยตัวเรานะอ่าอาจจะเป็นอีก trick หนึ่งนะครับที่ ปล่อยเพื่อนออกมานะครับในเลนกลางเลยนะแล้วอย่าเพิ่งปล่อยทีมของเราเองอ่าเอาทีมของเราเองเนี่ยปล่อยเลนบนสุดกับเลนล่างสุดอ่ะเดี๋ยวผมลองดูดีกว่า อ่าเพราะว่าอันนี้ผมตัดต่อนะอ่าเนื่องจากว่ามันเล่นได้แค่วันละสามดาบนะครับเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะ อ่ามันบอกว่าให้ใช้ อ่าเดี๋ยวผมจะใช้ Ranger ทั่วๆไปแล้วกันนะอ่าลองใช้ Ranger ทั่วๆไปดูนะครับ อ่าเอาตัวบินนะครับควรจะมีตัวบินนะอ่านี้เป็นการทดสอบนะเพราะว่าเมื่อกี้ ผ่านมาเรียบร้อยนะครับอันนี้เอาลองหกสิบเก้าดูก่อนว่า อ่า trick ที่ผมใช้มันจะมีความเกี่ยวข้องไหม อ่าใช้ Ranger ที่มีแต่ประเภทว่องไวก็ต้องใช้กบบินนั่นแหละใช่ไหม อ่าเดี๋ยวผมคัดเพื่อนนิดนึงโอ้โหเอามาเลยอ่ะคุณวัดช่วยหน่อย อ่าปล่อยเพื่อนลงที่เลนกลางครับดูนะครับว่า สมมติฐานอันนี้ของผมเนี่ยมันจะเป็นจริงไหมนะครับก็คือปล่อยเพื่อนในเลนกลางนะครับ แล้วเลนกลางมันจะแบบไม่โหดเท่าไหร่ หรือเปล่านะครับอ่าลองดูนะลองดูนะ อ่าแต่ว่าปล่อยไปเพื่อนก็ อ่ะสรุปก็คือเหมือนประมาณว่าเพื่อนโหดไหมเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนโหดนะ อ่ะโดนแร่หนืดไปเยอะเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็ดันได้นะถือว่าดันได้นะครับ อ่ามีมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าหกสิบเก้าไม่ผ่านเล่นยังไงนะครับก็ถ้าเอาตามเนี้ยเรียกเพื่อนโหดง่ายๆนะเรียกเพื่อนโหดเลยนะครับ อ่าเรียกเพื่อนโหดนะครับมีตัวบินนะครับ คือเราอาจจะแบบว่า แนวผ่านได้อยู่นะอันนี้คือแบบว่าโหดที่คุณวัดคือโหดแน่นอนนะอ่ะลองดูก็ได้นะลองเรียกเพื่อนนะครับอาจจะแบบว่าปล่อยตัวตามปกติก็ได้แล้วก็หย่อนเพื่อนไปแถวๆหน้าป้อมอันนี้ก็ได้อยู่แต่ผมแนะนำว่าทำแบบนั้นเนี่ยบางทีเพื่อนหายนะหย่อนแบบนั้นเพื่อนหายนะหย่อนตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่าแล้วก็เอาทีมของเราเนี่ยค่อยๆช่วยนะครับแล้วก็ใช้ตัวบินนะครับอ่าตัวบินว่องไวนะครับให้มันช่วยบินไปตีป้อมอ่ะบินว่องไวก็จะมีอ่าแซลลี่มามดอ่าโคนี่บินนะครับหรือว่าตัวกบบินอ่าถ้าเกิดไม่มีก็ต้องค่อยๆหานะหรือไม่ก็เล่นแบบว่าจัดทีมดีๆแล้วก็ค่อยๆดันไปเรื่อยนะครับอ่ะมันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะสรุปสุดท้ายนะครับ การอัปเดตของตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าน่าจะมีกำหนดการที่แน่นอนและคิดว่าน่าจะสองเดือนนะครับมาหนึ่งครั้งอันนี้เดี๋ยวรอดูนะถ้า step ต่อไปนะครับมา ในช่วงพฤษภาคมก็คิดว่าน่าจะตามนั้นนะเพราะว่ามันน่าจะลงล็อกพอดีนะครับว่าสองเดือนครับมาหนึ่งครั้งครับแล้วก็ให้กบม่วงสองตัวเพียงแต่ว่าด่านเนี่ยก็คงจะมีการปรับมาบ้างแหละเพราะว่าถ้ายากเกินไปก็ต้องมีคนบ่นนะแต่ง่ายเกินไปก็เหมือนกันก็มีคนบ่นเขาคงต้องหาจุดกลางครับจุดสมดุลครับว่าอะไรที่แบบไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปนะใครมีตัวดีก็จะมองว่าง่ายนะครับใครมีตัวไม่ดีก็จะมองว่ายากแต่สุดท้ายผมแนะนำว่าค่อยๆปั้นทีมกันไปค่อยๆหาวิธีกันไปนะครับเดี๋ยวสุดท้ายมันก็เคลียร์ได้เองนะครับเอาโอเควันนี้ประมาณนี้นะอ่ะก็เคลียร์จบเรียบร้อยครับในส่วนของหอคอยนะครับก็คิดว่าอีกสองเดือนเจอกันนะครับเอาโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ